โอเคครับผมนี่ครับผมเป็น Yamaha Aerox นะครับผม155นะครับผมคันนี้เป็น Aerox ตัว R นะครับผมจะมีซับแท้งข้างหลังนะครับโช้คหลังนะครับ คันนี้บอกได้คำเดียวว่าใหม่และสวยมากๆครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 2,000 โลเท่านั้นเองนะครับดูดอกยางได้เลยครับดูดีๆเส้นกลางยังมีเงาอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ใหม่สุดๆครับผมคันนี้ เดือน 6 นะครับปี 20 นะครับผม เดือน 6 ปีนี้เองนะครับใหม่มากๆครับผมสภาพโดยรวมเนี่ยสวยจริงๆนะครับผม ไม่มีล้มใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยกริบเลยนะครับรถ2 เดือนนะครับผมโอเคเราไปดูสภาพกันเลย นะครับผม นี่ฮะคันนี้เป็นสี ฟ้าเขียวนะครับออกฟ้าเขียวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะไล่ไปเลยนะครับของ คนเก่าเขาใส่ ชุดแต่งมาครับตรงนี้เป็น ลาย Kevlar นะครับผมแล้วก็ชุดสีก็เป็นเดิมหมดนะครับดูได้เลย สวยมากครับไม่มีรอยนะครับผม เดี๋ยวไล่ดูไปครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับลาย Kevlar นะครับผมแล้วก็เป็น ปลอกแฮนด์แต่งแล้วก็มือเบรกแต่งนะครับ สวยนะครับสวยมากเลยคันนี้นะฮะดูสภาพกันเลย นะครับ เนี่ย โอเคดูล้อครับ แม็กจะเป็นสีเหลืองนะครับผม ติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้มาด้วยนะ ครับ สวยมากครับไฟหน้านะฮะ ตัว R นะครับตัวนี้ Aerox นะครับ ดูล้อข้างนี้ครับผมใหม่มากๆครับใหม่มากๆครับรถเดือน 6 นี่เองครับผมเนี่ยน็อตเนิร์ดเงาอยู่เลยนะครับ สภาพนะครับ นะตรงนี้จะคันนี้จะมีตำหนิอยู่จึ๋งหนึ่งครับผม บางคนหน้านะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอยนิดเดียวครับน่าจะเป็นรอยขนส่งนะ แต่ไม่มีล้มครับคันนี้นะครับนอกนั้นใสหมดนะครับ ไล่กันต่อครับดูกันต่อนะ นี่ฮะ สภาพใสจริงๆครับ เนี่ย ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะครับไม่มีรอยแล้วก็ ฝาตรงนี้เข้าไปใส่เป็นฝา Kevlar มานะครับก็สวยไปอีกแบบนะเข้าธีมนะครับเป็น Kevlar ชุดนี้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ข้างบนนี้นะครับ สวยครับดูพวกเครื่องครับ ชัดๆนะครับผม ข้างในนี่ไม่มีขยับนะครับดูได้เลยนะฮะ เขาแค่ไปเปลี่ยนฝาตรงนี้มานะครับสวยนะครับผมเป็นลาย Kevlar นะครับผม ล้อหลังดูพวกเนี่ยใสจริงๆนะครับเครื่องข้างหลังเนี่ย ดูได้เลยครับเนี่ย ครับ สวยมาก ดอกยางหลัง ผมไม่แน่ใจผมไม่ดูอย่างเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้าดูไปแล้วนะ นี่ ลึกมากนะครับ 2,000 โลแท้นะครับเนี่ย ลึกจริงๆนะครับ ใหม่แท้นะครับ รถเดือน 6 ใหม่มากๆครับ เบาะครับสภาพ สวยจริงๆครับผม คันนี้กุญแจ2ดอกนะครับผมใหม่จริงๆกุญแจดอกนี้เนี่ย ยังไม่ได้เอายางออกเลยนะครับผม นะครับ ก็ ชุด ปลอกแฮนด์ก็ปลอกแฮนด์แต่งตรงนี้ก็นุ่มๆนะครับ แล้วก็มือเบรก สองข้างนะครับ ปรับระดับตรงนี้ได้นะสองข้างเลยนะครับผมกระจกเดิมนะครับกระจกเดิม โอเคเดี๋ยวเราไปดูใต้เบาะนะครับผม กดซีท นะครับเราจะเปิดได้ ใต้เบาะก็จะสวยครับใสนะฮะใสๆเลยยามาฮ่านะครับ เนี่ยเบาะเขานะครับผม ตรงนี้ก็จะดึงออกมาได้นะครับเป็นเลขตัวรถเนาะ นะครับเลขชัดเจนนะครับ นะครับผมใส่ยางไปเหมือนเดิม นะครับคันนี้ เดือน6จริงๆนะครับผมนี่6มิถุนายนนะครับ8มิถุนายนนะครับ63นะครับ ใหม่มากๆนะครับพรบภาษียังได้อีก ยาวถึงปีหน้าครับเดือน6ปีหน้านู่นเลยนะครับ รถใหม่มากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าไมล์กัน นะครับ นี่ครับ 2,400 โลนะครับผมไมล์แท้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองจะฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ลองสตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องนุ่มนิ่มมากครับผมเครื่องเดิมหมดเลยนะครับผม test ขับมาแล้วครับ <laughs> มันอย่างกับรถใหม่เลยนะครับมันใหม่จริงๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ เดิมหมดนะครับเสียงจะนุ่มๆอย่างเงี้ย Aerox นะครับ สวยมากครับผมสวยมากจริงๆนะครับ ไฟหน้านะครับผม เปิด สูงต่ำติดหมดนะฮะเนี่ย นะครับ ก็ไฟท้าย นี่ครับ ตูดเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะ Aerox ข้างหลังสวยครับสวยมากเลย นิ่มๆครับเดี๋ยวลองเบิ้ลดู นะครับ นี่ฮะ ขาคู่มันสั่นเดี๋ยวผมลองขับ test ขับดูแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ลอง test มือเดียวดูมันจะนุ่มๆครับ ดูพวกเลขมงเลขไมล์นะครับ นุ่มมากจริงๆนะครับ เสียงเครื่องก็ปกติเดิมๆครับ นุ่มเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมสำหรับ Aerox คันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอขับกลับก่อน เนี่ยครับดูหน้าไมล์ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค นี่ครับ ใหม่จริงนะเครื่องนุ่มจริงๆครับผมลองขับแล้วขี่ดีมากครับผม โอเคสำหรับ Aerox ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ